จากสนธิสัญญากรุงเทพ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง กำหนดให้เขตแดนระหว่างไทยและมาเลเซียเป็นไปตามสันปันน้ำกรณีที่เป็นเขตแดนทางบก และเป็นไปตามร่องน้ำลึกกรณีใช้แม่น้ำเป็นเขตแดน ดังปรากฏข้อความในสัญญาว่าด้วยเขตแดนติดท้ายหนังสือสัญญาลงวันที่ สิบ มีนาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า จากสัญญาว่าด้วยเขตแดนติดท้ายหนังสือสัญญาดังกล่าวกำหนดว่าเขตแดนระหว่างไทยและมาเลเซียเริ่มตั้งแต่ฝั่งเหนือของปากน้ำเปอร์ลิสไปถึงทิวเขาสันกลาคีรีและใช้สันปันน้ำของทิวเขาสันกลาคีรีไปจนถึงยอดเขาเยลีและต่อไปจนถึงต้นแม่น้ำโกลก จากนั้นไปตามร่องน้ำลึกของแม่น้ำโกลกจนออกสู่ทะเลที่เรียกว่าปากน้ำตาบาในเขตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส การกำหนดเส้นเขตแดนดังกล่าวจึงประกอบด้วยการใช้สันปันน้ำ ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรและใช้ลำน้ำอีก เก้าสิบห้า กิโลเมตรรวมความยาวแนวเขตแดนไทยมาเลเซียทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร